ไหนพ่อจะอ่านให้ฟัง
เราฝันว่านายก
ดูสิ เรียนรู้ความยาวสั้น
รถ
กากบาททับภาพที่ยาวที่สุด
ยายเราก็โทรมา
ระบายสีภาพ
อย่างน้อเรา
ไอ้ข้อแรกนี้อันไหนยาวที่สุดลูก
โอ้
รถใช่ไหม ที่สองครับอันไหนเนาะ อันไหนลูก โอเค
ได้ยินปะ
ข้อที่สามนะครับ อันไหนลูกดูสิมองดูดีๆเอามือออกก่อนแล้วก็ดูดิอันไหนยาวสุดโอเค ต่อไปข้อที่สี่อันไหนยาวสุด
ดู
ไหน
ใช่ไหม
โอเคนั้นในดินสอเอาดินสอมาสิ แล้วก็กากบาททับเลยครับ หนูกากบาททับเลยลูก กากบาททับเลยครับ ได้หรือยัง อุ้ยทำไมกาไม่สวยเลย กาไม่สวยเลย ไหนให้พ่อดูซิ เจ้าตัวหนอนน้อย ระบายต่อไปลูก ครับ ทำให้เสร็จลูกทำให้เสร็จเลยครับ
พ่อ
ครับ
ดูนะพ่อดูได้ยินเสียงอะไรนะ
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้นะ
แตกหมดแล้ว ทำต่อไปลูก ต่อไป
ดูนี่ยาวสุดเลย
ครับ นี่เป็นการบ้านของน้องๆอนุบาลนะครับเป็นการฝึกระบายสี แล้วแต่จินตนาการของ เด็กๆนะครับว่าจะ ระบายแบบไหนบ้าง
พอดู1 2 3 4 5 6
โอเค ไม่ใช่ อันนี้ไม่ต้องระบายระบายเฉพาะ ด้ามที่มันยาว ถูกไหมผิดใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อไป เสร็จแล้วนะครับ รถทำไมสีแบบนี้
ก็มันเป็นสามสีหนูจะทำให้เหมือนตัวเลข
<laughs> เสร็จแล้วเนาะ1 2 3 4เสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อจะเขียนไหนอ่ะปากกา ก็จะเขียนชื่อให้ นี่นะครับ การบ้านของ พี่ต้นกล้าที่ทำไปนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นความคิดสร้างสรรค์ <laughs> โอเคเสร็จแล้วครับ